พลังในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ เขามีเรื่องราวที่เขาอยากจะเล่า แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับด้านทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือค่ะ ทางพาสเทลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยได้มีพัฒนาการทางด้านเสริมทักษะเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ถ่ายทอดออกมา สวัสดีค่ะ ครูแอมค่ะ Pastel Art Workshop ค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมาจากไอเดียที่เราเนี่ย เป็นครูสอนศิลปะมานาน แล้วก็หาพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่ในการทำพื้นที่ศิลปะให้เด็กๆมาจอยกิจกรรมศิลปะกับเราได้ ก็พอดีได้มาเจอที่นี่ค่ะ 324 House Bar Cafe เป็นพื้นที่ร้านกาแฟ ด้านหลังร้านกาแฟจะเป็นสวนที่มีต้นไม้สวยมากๆ แล้วก็ร่มรื่น อีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงนี้แสงเป็นแสงธรรมชาติ ก็มันทำให้รู้สึกว่า ถ้าเด็กๆได้มาทำกิจกรรม โดยเฉพาะงานศิลปะอยู่ในพื้นที่ที่สวยงาม แล้วก็ร่มรื่น มันทำให้การเรียนรู้ของเด็กๆลื่นไหลไปกับธรรมชาติ ส่วนมากพาสเทลก็จะฝึกในเรื่องของศิลปะนะคะ แล้วก็จะเป็นงาน painting แล้วก็สลับกันกับพวกงานที่เป็นงานคราฟต์เพื่อว่าเด็กเนี่ยจะได้ฝึกการใช้วัสดุอุปกรณ์ไปด้วยกัน การใช้ทักษะมือและสายตาที่สอดคล้องประสานกันตามวัยของเขา พัฒนาการของเด็กแต่ละคนคุณครูก็จะคอยแบบดูแลแล้วก็เสริมแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ใหม่ๆ หรือว่าวิธีการใช้วัสดุใหม่ๆ ให้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเขา การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ เขาจะเรียนรู้ได้จากที่นี่ว่าการใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันสัมพันธ์กับ ในอนาคตของเขาที่เขาจะต้องนำไปพัฒนาต่อยอดค่ะ พาสเทลนะคะก็ไม่ได้เป็นแค่พื้นที่สำหรับเด็กนะคะสำหรับผู้สนใจ การทำงานศิลปะทั่วๆไป อยากจะมาฝึกใช้ ทักษะ สีน้ำสีคลิก หรือว่ามาใช้เวลาว่างด้วยกันวาดรูปเล่น เพราะว่ามันอาจจะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งในการผ่อนคลายของคุณ เหมือนกับว่า ศิลปะมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณสามารถมา enjoy ได้และเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมา enjoy ในสวนวาดรูปกันค่ะ Pastel Art Workshop นะคะ อยู่ที่ร้านกาแฟ 324 House Bar Cafe ถนนราชพฤกษ์นะคะ ทางมาหางดงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ สามารถติดตามในเพจของ Pastel Art Workshop ได้เลยนะคะ ตามจะเป็นชื่อ Pastel Art Workshop เลย ในนั้นสามารถเข้ามาคุยใน Messenger ได้เลยค่ะ